โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะสวัสดีครับผมนะบอกเลยไงว่าเมื่อวานนี้มันกูจะมาแก้แค้นเพราะเมื่อวานเราโอ้โหโปรมาตอนหน้าเลยบ้าไปเนี่ยโปรมาทำไมเนี่ย บอกเลยครับว่าวันนี้เราจะมาแก้แค้นแก้แค้นเมื่อวานที่เราขุดแล้วเราไม่ได้ไม่ใช่เราตกแล้วเราไม่ได้นะครับวันนี้เราจะมาล้างแค้นมันด้วยพลังของเบ็ดสามหัวที่เราได้ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับเราต้องเอาไอ้กล่องพวกนี้มาให้ได้นะครับไม่ว่ามันจะยากเย็นขนาดไหนนะครับวันนี้สองชั่วโมงให้มันรู้กันไปนะครับว่ามันได้หรือว่าไม่ได้เบ็ดสามหัวเนี่ยเบ็ดสามหัวเนี่ยมันจะได้หรือว่าไม่ได้ภายในสองชั่วโมงถ้าไม่งั้นเราขุดกันตายไอ้พวกงบน้อยมันขุดกันตายอย่างนี้มันตกกันตายอย่างนี้เพราะนั้นเราจะมาพิสูจน์เราจะมาทำให้คุณผู้ชมเห็นกันเลยครับว่าประสิทธิภาพของเบ็ดสามหัวเนี่ยมันจะสามารถขอยไอ้พวกนั้นขึ้นมาได้ไหมนะครับผมนะเราอยากรู้จริงเลยมึงนี่ทำร้อยจริงมาเราอยากจะรู้ครับเพราะนั้นเราจัดไปเลยนะครับวันนี้ผมมีสูตรทุกอย่างนะครับที่ผมได้หามาแล้วที่เราทดลองมาหลาย อี พี แล้วนะครับนั่นคือในส่วนของ อี พี ต่างๆที่เราได้ทำการทดลองมาวันนี้กูจะจัดเต็มเลยก็คือผลการทดสอบที่เราทดสอบมาหลาย อี พี ตามตามความเชื่อนะครับผมบอกเลยครับว่าตั้งร้านแม่งไม่มีตั้งร้านแม่งของไม่ขึ้นของไม่มาหรอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งร้านวันนี้หลุดก็หลุดไปถ้าหลุด มันต้องมีชดเชยเออมันต้องมีชดเชยแฟร์ๆกันไปวันนี้ผมจะเป็นตัวแทนผมจะเป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีงบคนที่งบน้อยคนที่อยากเล่นเกม Zone four แต่กูไม่มีงบนะครับวันนี้กูจะเป็นตัวแทนพวกเองเองนะครับเพราะฉะนั้นจะจัดให้เต็มที่เลยนะครับด้วยเบ็ดเนี่ยเบ็ดเนี่ยบางทีเรามีงบจำกัดในคุณมีเบ็ดแค่เนี้ยก็ใช้แค่นี้แล้วกันนะครับเหมือนอึดอัดอ่ะเหมือนเหมือนอึดอัดแต่ไม่อึดอัดครับเราอยากทำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าคนที่ไม่มีงบเนี่ยถ้ามันมาทำอะไรแบบนี้มันจะทำได้ไหมมันจะมีโอกาสแตะแบบเกมนี้ได้เล่นเยอะได้เล่นน้อยขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับเพราะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจัดเต็มเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาจะว่ารายเกมหรือว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นขอให้ดูเพื่อความสนุกและก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะย้ำตัวโตๆนะครับผมหลักๆเลยคือมันมีกิจกรรมใหม่ใช่ไหมที่เราจะต้องหาในส่วนของอันเนี้ยเนี่ยไอ้ custom เนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะมีทั้งเสื้อทั้งชุดทั้งอะไรเนี่ยเมื่อเราเอาไปรวมเนี่ยมันก็จะได้ stack และประเด็นคืออะไรไหมครับประเด็นมันเป็นของ ดี อี นะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นของ ดี อี ด้วยซึ่งหมายความว่าราคามันจะดีและเมื่อเราเอาไปใส่เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับเมื่อเรามีของแบบว่าของปกติเนี่ยของ normal เนี่ยที่เรามีเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราไปใส่ของ ดี อี เพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่ม stack เข้าตัวเรามันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เรามากขึ้นอีกโอ้โหผมบอกเลยว่ากูจะเต็มแน่บอกเลยมาเลยมาจัดเต็มไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับจัดไปเลยครับเบ็ดสองหัวไม่ตั้งร้านนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งร้านแล้วของไม่เคยขึ้นนะครับเพราะนั้นจัดไปนะครับเออจัดไปนะครับเพราะนั้นจัดเต็มเลยนะครับไม่ตรงนี้เลยตรงนี้ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยคนขุดเยอะเพราะนั้นตกเยอะอย่าใช้มาขุดนี่ตกโชว์ไปเลยเพื่อกล่องอันนั้นเราต้องหามาให้ได้นะครับสามเบ็ดเนี่ยหัวสามเบ็ดแน่ๆคนอื่นขุดกันได้เต็มตกกันได้เต็มเลยเราต้องมีสิทธิ์ได้บ้างนะครับผมนะเพราะนั้นอยากจะรู้จังเลยว่ามันจะได้ขนาดไหนอ่ะผมจะนั่งรอก่อนสักแป๊บว่ามันจะได้ไหมนะครับอยากรู้จังว่าการนั่งรอมันจะช่วยอะไรได้บ้าง เฮ้ยกี่รอบแล้วกี่รอบแล้วไอ้สามหัวมันยากอะไรเลยเฮ้ยมึงบ้าไหมเนี่ยเฮ้ยให้กันหน่อยให้กันหน่อยเอ้ยไม่เอาวอลกิวอะไรเนี่ยไปออกไปจะคุณไอ้นี่ก่อนอยากทำไมมันไม่ได้เลยวะดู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 คุณผู้ชมประสิทธิภาพของระบบเนี่ยคือมัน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 ห่วยขนาดนี้เลยอยากรู้จริงเลยอ่ะมาได้แล้วไอ้หนุ่มโอ้โห เฮ้ยต้องให้บ้างแล้วไม่ใช่มาขุดเอาแบบมึงบ้าแล้วไหมเนี่ย ขุดแล้วมันต้องให้บ้างอย่างน้อยมันก็เอาเงินมาเอออย่างน้อยเอาเงินมาไม่ใช่ว่าขุดยากไปเลยไม่ใช่ว่าโอ้โหพอไปสามหัวแล้วไม่ให้อะไรเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้รัวๆดูโอ้โหมันตกพร้อมมันด้วยสามัคคีกันจริงๆเลยแล้วดูดิได้คนที่ได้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 รัวๆนะแล้วเราล่ะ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 เฮ้ยเกมเอาไว้เราโอ้โห กี่ครั้งนะนี่คุณผู้ชมถึงสิบแล้วหรือเปล่าผมไม่ได้นับเลยน่าจะใกล้แหละโอ้โหถ้าสิบเอ็ดนี่ผมบอกเลยว่าเออเอาแล้วเอาแล้วมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะโอ้มันไม่ได้อะไรเลยทำไมมันมันรู้สึกว่ามันมันมันตกได้ห่วยอย่างเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าพอของของแรมาของ legend มาเนี่ยแล้วจะไม่ให้ของอย่างอื่นเลยหรือว่าเพิ่มโอกาสทำให้มันมันอย่างเงี้ยเหรอรีวิวตามตรงนะครับบอกเลยว่ารีวิวตามตรงไม่มีการว่าร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรีวิวตามตรงเราเป็นตัวแทนของคนที่งบน้อยนะครับแบบว่าไม่มีงบนะครับแต่ว่าอยากจะทำนะครับอยากรู้จังเลยว่ามันได้ขนาดไหนเนาะเอาผมจะนั่งรอสักแป๊บนึงนะ ดูดิไอ้ด้านซ้ายมันขุดได้ล้อรัวๆแล้วไอ้นู่นก็ได้เงินรัวๆแล้วเราล่ะไม่ได้อะไรเลยหนุ่มเออได้ทีกว่าจะได้อย่างน้อยมึงก็ให้ของนี้มาปลอบใจบ้างไม่ใช่มึงจะว่าวทุกดอกเลยบ้าไหมเนี่ยหรือว่าไอ้ตัวนี้มันดักหมดแล้วเนี่ยตัวนี้มันดักหมดแล้วผมว่ามันยังไม่น่าใช่มันมันมันแปลกๆคุณผู้ชมผมว่ามันแปลกๆเดี๋ยวพอเวลาด้านล่างหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาอีกทีตอนสามสิบนาทีดีกว่านะครับถ้าเวลาข้างล่างหมดเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่านั่งรอไปเดี๋ยวมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยห้านาทีผ่านไปตอนนี้มันจะทำให้คลิปมันยืดเข้าไปอีกมันจะยาวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูนี่ว่านะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยให้เวลามันเขาดาวไปเลยเฮ้ยมันมันมันได้ยากขนาดเลยเบ็ดสามหัวนี่ผมว่าหรือว่าตรงนี้ที่มันมันมันเหี้ยเกินมันไม่เข้าใจเลยนะครับบอกเลยว่าขออภัยคำหยาบครับรู้สึกว่ามัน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 ร้ายแรงมันมันมันรู้สึกว่ามันมันมันร้ายเกินไหมคุณผู้ชมดูดิไอเราก็อุตส่าห์ตั้งใจมามามาตกเราไอเราก็อุตส่าห์พยายามเก็บงบเก็บตังค์ในการซื้อแต่ดูสิ่งที่มันทำนี่ดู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 มันนี่เออเดี๋ยวค่อยกลับมาดูสามสิบนาทีแล้วกันไปเดี๋ยวไปก่อนด้วยผ่านไปแล้วประมาณสี่สิบนาทีสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ในส่วนของไม่ได้เครียดอะไรเลยนะครับผมนะคุณตรงๆไม่ได้อะไรเลยเงินนะครับก็ได้เงินนะครับได้เงินเป็นปะปลายแบบยาวๆเลยนะครับได้เงินยาวเลยว่าวันนี้ผมต้องผมต้องแตะล้านวันนี้ผมต้องแตะ เอ็ม หนึ่งวันนี้ผมต้องตกปลาให้ได้แตะ เอ็ม วันนี้ส่วนกลองเนี่ยไม่น่าจะหวังนะมันไม่ได้คุณผู้ชมคือมันไม่ได้ดูดิเนี่ยดูดิขุดตั้งนานแล้วตกตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยอ่ะดูได้แต่พวกจิปาถะต่างๆเนี่ยได้แต่จิปาถะพวกพวกหอยแครงเหรอหอยแครงเนี่ยแล้วก็พวกยางเนี่ยก็ได้เป็นจิปาถะทั่วไปนะครับผมนะอยากจะรู้จังเลยขอมันขอหน่อยได้ไหมขอมาทำให้คุณผู้ชมดูขอมาเปิดให้คุณผู้ชมดูว่ากล่องมันดีขนาดไหนนะครับขอสักอันหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเกมถ้าเกมฟังอยู่นะครับผมนะขอสักอันหนึ่งนะครับขอให้ตกได้สักอันหนึ่งนะครับซึ่งกว่าจะลงคลิปเกมก็เพิ่งรู้นะครับอ๋ออันก็มาคราวหน้าเลยก่อนนะครับผมนะเออก็ตามนั้นแหละครับผมนะโอเค เดี๋ยวให้มันผ่านไปชั่วโมงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมนะไปโลโอเคหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปได้อะไรบ้างนะครับก็ดูตรงเลยว่าเงินแตะหลัก เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้เงินแตะหลัก เอ็ม แล้วนะครับก็ได้หอยได้แครงได้อะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเพิ่มมากมายนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยหลักๆเลยคือเราจะได้ในส่วนของหินบวกเจ็ดนะครับหินบวกเจ็ดฉลามหนึ่งตัวนะครับในสุดก็เคยในสุดเล่นเกมนี้มากี่เดือนแล้วเกมนี้เปิดตอนเดือนพฤษภาใช่ไหมน่าจะจำไม่ผิดนะเปิดตอนเดือนไหนว่าจะไม่ได้พฤษภาหรือเปล่าว่าตอนนั้นพฤษภาหรือพฤษภาเลยเล่นเกมตั้งแต่เดือนพฤษภาได้ฉลามสองตัวครับก็ที่เหลือก็หินบวกเจ็ดเอ้ยเกือบกดลบ <laughs> ก็ที่เหลือหินบวกเจ็ดทั่วไปครับไม่มีอะไรมากครับกล่องนั้นเราก็ต้องคงตามหาต่อไปนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับในเบ็ดสองครั้งเนี่ยเบ็ดสองชั่วโมงเนี่ยมันได้ไหมหรือว่าเราต้องขุดทั้งวันเลยเลยจะได้อะไรเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปอีกทีเดี๋ยวตอนมันจบเลยแล้วกันจะได้สรุปทีเดียวนะครับผมนะพอมันไปมาไปมาเนี่ยมันเล่นยากนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวสรุปทีเดียวเลยดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะโอเคครับมามามาหมดเวลาแล้วนะครับผมนะแต่นี่คือมันเห็นนะครับมันบั๊กอยู่นะครับโอเคหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งได้อะไรบ้างนะครับขอมาอัปเดตนะครับสองชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ได้เพิ่มอะไรเพิ่มบ้างขออนุญาตไปเก็บของในคลังเป็นลำดับลำดับแล้วกันที่คุณผู้ชมจะได้ดูนะครับว่าเออมันได้อะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยยางเป็นกองทัพแน่นอนไม่ต้องถาม พี พี สล็อตเป็นกองทัพแน่นอนหอยเป็นกองทัพแน่นอนปลาครับมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับอันนี้ถามมาเป็นปกติแล้วไม่ต้องถามมันนะครับมันมาเป็นปกติต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นของในอ่านี่ครับผมนะบวกเจ็ดนะครับที่เปิดลูกแก้วบวกเจ็ดที่เปิดลูกแก้วบวกแปดนะครับไข่มุกนะครับโอ้โหกิจกรรมตั้งนานแล้วผมเพิ่งทำได้นะครับอ่าบวกเจ็ดต่อนะครับแล้วก็หินบวกเจ็ดต่อเกลือนเลยหินบวกเจ็ดนี่เกลือนเลยอะไรอีกปลาฉลามนะครับที่บอกไปแล้วนะครับปลาฉลามต่อไปหินบวกเจ็ดนะครับเดี๋ยวซุ่มเลยไม่ต้องถามซุ่มเลยนะครับอ่ะก็หอยเหมือนเดิมนะครับหอยอันนี้เมื่อวานครับอันนี้เมื่อวานอันนี้ของเมื่อวานไม่ใช่ของวันนี้เออโอเคก็ตามนั้นคุณผู้ชมก็ได้แค่นี้แหละมันก็ไม่รู้มันไม่ได้กล่องนะครับไม่ได้กล่องนะครับยังไงผมก็ลองพยายามหลายรอบแล้วนะครับผมนะไอ้ก่อนก่อนที่จะมาอ่านคลิปนี้ผมก็ลองผมก็ลองพยายามตกนะสุดท้ายก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับไม่ได้ครับแล้วก็ไม่มันยากครับแม่มันก็ไม่สมมันก็ไม่สมกับว่าอะไรหรอกครับถ้าไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันอยู่นิ่งไปดีกว่านะครับเออแม่มันก็มีเหตุผลมันก็สมเหตุสมผลของมันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทำให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับผมนะว่าถ้ามาเสี่ยงโชคในการมาตกปลาเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยมันได้ขนาดไหนนะครับก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ผมไม่ได้นะครับบางคนอาจจะได้นะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยมาทดลองกันอีกทีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะไปเจอนี้นึงไลค์กดติดตามไปเป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคิดต่อไปจะเป็นว่าผมจะไม่ทำอะไรบอกกันแล้วก็จะติดตามกันดีขึ้นบุญใจ